สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวของประเทศอังกฤษนะทุกคน ทางยุโรปหนาว หนาววันนี้ก็ประมาณ สามสี่ องศาทุกคน พาเพื่อนๆขับรถ เที่ยวทั่วๆนะคะทุกคนเที่ยวรับลมชมวิวเนาะ บ้านของเขาก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีความสวยงามไปต่างๆเนาะ มาไปด้วยกันค่ะ รับชม บรรยากาศที่ประเทศอังกฤษฟังหมอลำ รถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่จ้ะ ขับไปเหอะไม่มีด่านค่ะ แต่ระวังกล้องวงจรด้วยนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็น Sainsbury's Shopping Market ค่ะ จะเป็นละอองฝนจ้ะเพื่อนๆ หน้าหนาวก็ฝนจะตกบ่อย อากาศจะชื้น แต่ขอกระซิบนะคะ ขอกระซิบดังๆนะ เห็ดงอกเยอะเลยแต่ไม่ได้ไปเก็บ เพราะว่าไปเก็บมาปีที่แล้วยังอยู่เต็มช่องแข็งอยู่เลยเพื่อนๆสังเกตดูหน้าบ้านเขาไม่ค่อยจะมีรั้วมีอะไรนะ เปิด หน้าบ้านจะเปิด เวลาคนไปส่งจดหมงจดหมายก็ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยทุกคน หย่อนเข้าประตูบ้านไปเลย นี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำมัน มาเรื่อยๆนะทุกคนมาเรื่อยๆ ตามมาเลย บ้านช่องเขาก็จะประมาณนี้นะทุกคน ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรสวยงามเท่าไหร่นะคะ ก็จะ พวกต้นไม้ใบหญ้าดอกไม้สวยๆก็ยังไม่ ไม่ออกนะคะ ดอกไม้หน้าหนาวก็เริ่มจะออกช่วงเดือนมีนา ไปปลายเดือนกุมภา มีนาก็ดอกไม้ก็เริ่มออก ช่วงสงกรานต์ก็จะเป็นซัมเมอร์เต็มตัวนะคะทุกคน เพื่อนๆดูมองแล้วหนาวไหมหนาวไปไหมคะ โอ้ยเมื่อก่อน ตอนมาใหม่ๆ หนาวแล้วเราก็แต่งตัวยังไม่ค่อยเป็นนะ ยังดูแลตัวเองไม่เป็นว่ามันหนาวแล้วเราจะรู้สึก <coughs> เราต้องใส่เสื้อหนาขนาดไหนพอใส่เสื้อตัวหนาเกินไปเราก็จะร้อนร้อน พอใส่เสื้อบางเกินไปก็เดินสั่น นิ้ว นิ้วมือนี่มันหนาวมากๆมันมันจนเจ็บอะทุกคนหนาวจนเจ็บอะปลายจมูก หู แต่ตอนนี้ชินแล้วค่ะ เขาเรียกว่ารู้จังหวะ เนี่ย ตรงป้ายเหลืองๆอย่างนี้นะคะคน ก็เหมือนทางม้าลายบ้านเราคนผ่านมาเราต้อง หยุดให้เขาเมื่อกี้นี่เมื่อกี้คนจะข้ามหมาไม่ยอมข้าม <laughs> เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งป้าก็จะลงแล้วนะคะทุกคน พาเพื่อนๆแวะ เข้าไปซื้อของ ในร้านซูเปอร์มาร์เก็ต จะแวะเข้าไปอาร์ต้าค่ะทุกคนที่อาร์ต้าเนี่ยเขาจะมีผักพวกผักพวกอะไรที่ ออกจากเอเชียเยอะมากเลยนะคะ ผักกาดเหมือนคนจีนที่ก็ชอบกินอ่ะ ผักกาดจ้อ หัวไชเท้าบางทีก็มีผักขมผักชีลาวผักชีเลือด เอ่อ ลูกอะไรนะลูกอ่า ลูกสวรส ป้าก็ถ้าวันไหนอยากกินก็จะมา มาที่ร้านนี้นะคะ ของเอเชียจะเยอะแต่จะให้เที่ถ้าแบบมีเยอะจริงๆก็ต้องไปร้าน เอ่อ ร้านจีนนะคะ ร้านจีนเนี่ยเดินเข้าไปนะมีแต่ของคนไทยมีแต่ของไทยทั้งนั้นเลยทุกคน หน่อไม้ดงหน่อไม้ดองทุกสารพัด มาจากไทย จะเป็นที่นิยมของ เอ่อ ชาวเวียดนามฟิลิปปินส์แล้วก็อินเดียแล้วก็ ไทยลาว นะคะของมาจากไทย จะ จะจะจะมีเยอะ กว่าของที่อื่นและตอนนี้ก็จะมีของพวก เกาหลีนะคะ เพราะเกาหลีนี่มาดังเพราะว่า ลิซ่านี่แหละ <laughs> โอเคค่ะหาที่จอดรถแล้วเพื่อนรู้ไหม ป้าจอดรถไว้แล้วป้าก็ลืมปิด แล้ว ขึ้นไปเดินสักเกือบสองชั่วโมง ป้าต้องมาตัดออกหน่อยนึง โอเคค่ะลุงกำลังลุงจ้องและจ้องและมอง หาที่จอด ที่จอดรถนี่ฟรีค่ะ ฟรีให้ให้เราจอดฟรีถึงสามชั่วโมง เราก็ไปเดินอ้อยอิงได้ จะมีร้านกาแฟจะมี หลายๆอย่างค่ะแต่พวกเราไปซื้อกับข้าวกันแป๊บเดียว โอเคค่ะทุกคนขอบคุณที่มาเดินหาซื้อของด้วยกันนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังค่ะสาธุสาธุ <laughs>